สี่นะครับ เตเริ่มเต็มงวงแล้วนะตอนนี้นะ สี่มัดนะครับอ่ะเหลืออีกสามมัดอ๋อได้เร็ว มา อย่ากินอยู่ครับมาเร็วมา เร็ว อย่าเพิ่งกินนะครับถ้ากินก็เดี๋ยวจะหก อ่ะห้ามัดเรียบร้อยนะครับผมมาเร็วมา สวัสดีครับสวัสดีนะครับนี่ก็พลายออสของเรานะครับซึ่งเราได้ตัดงาไปที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมวันนี้เราจะดูกันนะว่าออสจะหอบหญ้าได้เยอะไหมครับผมเนื่องจากเราก็ตัดงาเขาสั้นมากเลยนะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมีหญ้าในเป็นมัดเป็นมัดแล้วนะครับผมหนึ่งมัดนะครับสอง ครับสามสี่ห้า หกเจ็ดมัดนะครับก็เรียงรายกันเลยนะครับผม ด้วยงาของเขาที่สั้นนะครับตอนนี้เราก็ ตัดไปที่เรียบร้อยดูนะฮะ นี่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเราก็ไม่ได้วัดนะว่าตัด ไปเท่าไหร่ครับความยาวเท่าไหร่ไม่ได้วัดเลยนะเพราะว่าตอนตัดเนี่ยเราอยู่ด้านบนนะฮะเราไม่ไม่เคยวัดเลยครับความยาวของพลายออสยาวเท่าไหร่กันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ดูก็ได้สายตาเองแล้วกันนะว่าเนี่ยฮะประมาณศอก ศอกกว่าๆนิดนึงนะครับคือว่าสั้นมากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาให้พลายออสมาหอบหญ้ากันไปนะครับว่าจะหอบได้หมดไหมในหญ้าเจ็ดมัดเนี่ยนะครับผมปกติก็หอบเยอะกว่านี้นะวันนี้ก็เอาเจ็ดมัดไปก่อนนี่นะฮะ เราก็เรียงให้เขาแล้วนะครับผมซึ่งมีหญ้าทั้งหมดเจ็ดมัดนะมัดใหญ่ๆนะ นี่ก็มัดเท่านี้นะครับทุกวันนะ เอาละพี่มาเร็ว เอาละจ้าพี่ เอาละเร็วมาถอย ถอยลูกถอย กินหญ้าอยู่นะให้กินหมดก่อนแล้วกันอ่ะ เราก็จะรอให้เขากินหญ้าตรงนี้หมดแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาออสเนี่ยไปหอบหญ้า ที่เราวางให้เขาเนี่ยนะครับผมไปกินที่หลักเขาข้างบนนะครับผม นี่นะ กินหญ้าไปก่อนนะครับนี่กินหญ้าเก่งนะครับผมก็เพิ่งอาบน้ำมานะครับวันนี้ก็ ดูร่างกายก็สดชื่นนะครับผม ชื่นดีนะครับอากาศดีนะครับวันนี้เอาไปเร็วเป็น เป็นไหม เป็นดิถอย ถอย มานี่มาเร็วเฮ้ ไป อ่ะมาเร็วมาจับมาจับมา อ่านะครับผม นี่ฮะเราจะให้เขาหอบนะจับไปเร็ว มาลุ้นดูกันจับมาเร็วจับ นี่ก็เริ่มหอบแล้วนะครับผมทุกคน หนึ่งมัดนะครับจับมาเร็ว สองมัดนะครับผม มาเร็ว สามมัดนะครับ สี่นะครับ เตเริ่มเต็มงวงแล้วนะตอนนี้นะ สี่มัดนะครับ อ่ะเหลืออีกสามมัดเอาได้เร็ว มา อย่ากินอยู่ครับมาเร็วมา เร็ว อย่าเพิ่งกินนะครับถ้ากินก็เดี๋ยวจะหก อ่ะห้ามัดเรียบร้อยนะครับผมมาเร็วมา โอ้โหนะครับ มัดหกมัดนะมัดสุดท้ายได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนเต็มงวงเลยนะครับผมนี่ เราตัดงาครับปกติก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับผม ลุง โอ้โหนะครับได้เรียบร้อยนะครับผมไปเร็วไป อ่ะเร็ว นี่นะครับผมก็ได้นะครับผมเจ็ดมัดนะครับผม ไปไปกินที่หลักหน่อยไปเร็ว เอานะครับไปแล้วนะครับทุกคน ก็จะพาออสไปกินที่หลักของเขานะครับนี่ นี่ไปเร็ว สบายนะยังจะหวงกินอยู่นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะงาเขา ได้อยู่นะครับ ไม่ได้สั้นเท่าไหร่นะก็ถือว่ายังหอบได้ยังมีความสามารถสูงนะครับเชือกอื่นนี่อาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่างาเขาสั้นนะแต่เขาเรียบเรียงหญ้าได้ดีมากถ้าเรียงหญ้าไม่เป็นก็ตกเยอะนะ ก็ออสเราเรียงหญ้าเป็นนะครับออสไปเร็ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาออสไปกินที่หลักของเขานะครับ นี่ฮะก็วันนี้มาอวด โชว์หน่อยว่าหอบหญ้าได้เยอะไหมครับผมวันนี้ก็ พาออสมานะครับผม ก็เป็นหญ้าของเขานะครับกินเองนะครับหอบเองกินเองนะครับทุกคน โอเคนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวของพลายออสนะครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันเยอะนะครับ สวัสดีนะครับ เฮ้ย นี่ฮะก็ไปกินที่หลักของเขานะครับผม เช้านี้เลยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ